นี่ลูกตาลนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาลองทำขนมตาลนะคะ นี่นะคะ โดยการแกะเปลือกออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เอามายี เพื่อที่จะเอาเนื้อตาลนะคะ นี่นะคะ เราก็กรองเอาเศษตาลเศษใยมันออกให้หมดนะคะ แล้วก็เอาไปกรองในผ้าขาวบางอีกทีหนึ่ง มันก็จะได้เนื้อสีส้มๆแบบนี้นะคะ หอมมากค่ะ แล้วเราก็ทำการผสมนะคะ มีแป้งข้าวเจ้า มีกะทิ น้ำตาล เกลือ แล้วก็ยีสต์หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็หมักแป้งไว้นะคะ หนึ่งชั่วโมงค่ะ นี่นะคะ พอเราเปิดออกมาดูก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็เตรียมนึ่งนะคะ เราก็ตักเนื้อตาลที่เราหมักเอาไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่ในถ้วยตะไลเลยค่ะ แล้วก็นึ่งด้วยไฟแรงนะคะ สิบนาทีค่ะ แล้วก็เปิดดูจ้า ก็จะได้ขนมตาลหน้าแตกแบบนี้เลยจ้า สวยมากๆค่ะ หอมมากด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ กลิ่นนี้แบบว่าหอมมากค่ะ เดี๋ยวจะแกะเนื้อให้ดูนะคะ แกะข้างในให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่นะคะ สวยมากค่ะ เนื้อของเขานะคะแบบว่าน่าทานมาก ชิมแล้วนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ หอม